จังหวัดสุพรรณบุรีกำลังเผชิญจุดเปลี่ยนทางการเมืองครั้งสำคัญนะครับหลังเกิดปรากฏการณ์ย้ายพรรคของคุณท็อปวราวุธที่พาทีมแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยพร้อมประกาศปักธงสีน้ำเงินกลางถิ่นสุพรรณเป็นครั้งแรกหลังพื้นที่แห่งนี้ตกอยู่ภายใต้สีชมพูของชาติไทยมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ยุคของบรรหารศิลปอาชาครับในอีกด้านหนึ่งการขยับครั้งนี้ถือเป็นโอกาสของพรรคต่างๆที่จะสอดแทรกเข้ามาร่วมแข่งขันในพื้นที่สุพรรณบุรีหลายต่อหลายพรรค Explainer EP นี้จะพามาสำรวจพื้นที่เลือกตั้งจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่ยุคชาติไทยของพ่อบรรหารมาถึงยุคเปลี่ยนผ่านจากสีชมพูเป็นสีใหม่ทางการเมืองเพื่อรักษามรดกทางการเมืองของครอบครัวศิลปอาชาครับ เจาะได้ก็ลองดูนี่คือคำประกาศพร้อมรบสั้นๆแต่ได้ใจความของท็อปวราวุธศิลปอาชาแกนนำคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยที่ตอบกลับนักข่าวหลังเจอคำถามร้อนนะครับที่พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะประเดิมพาแคนดิเดตนายกอย่างคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่แรกเสมือนการส่งสัญญาณขอบุกตีเมืองหลวงของตระกูลศิลปอาชาครับ เมื่อถูกถามย้ำว่ามั่นใจแค่ไหนว่าจะรักษาพื้นที่ไว้ได้นะครับคุณท็อปก็ตอบว่าจะแย่งได้หรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทยแต่ขึ้นอยู่กับประชาชนชาวสุพรรณบุรีนะครับซึ่งตนก็ยืนยันว่าผู้สมัครของเราแม้จะมีการย้ายพรรคแต่เรามีการทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่รุ่นพ่อส่งต่อถึงรุ่นลูกและวันนี้ก็ยังคงทำงานกันอย่างเต็มที่และวันนี้อยู่ในบ้านของภูมิใจไทยก็รู้สึกอบอุ่นและมีพลังดังนั้นใครจะมาต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เต็มที่ครับ ถ้าเราลองไล่เรียงในรายละเอียดนะครับเราจะเห็นได้ว่าคุณท็อปวราวุธพยายามจะเน้นกับคำว่าจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงความกตัญญูเพียงเท่านั้นนะครับแต่มันคือคำที่ต้องการตอกย้ำถึงแบรนด์ศิลปะอาชาให้เหนือกว่าแบรนด์พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับให้เป็นการส่งสัญญาณบอกไปถึงชาวสุพรรณว่าแม้สีเสื้อจะเปลี่ยนจากชมพูเป็นน้ำเงินแต่คนทำงานยังคงเป็นสายเลือดมังกรคนเดิมที่ดูแลพี่น้องมาตั้งแต่สมัยของคุณบรรหารครับ และหากเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์การเมืองนะครับของสุพรรณบุรีก็ต้องยอมรับนะครับว่าความมั่นใจของคุณท็อปวราวุธที่บอกว่าเจาะได้ก็ลองดูนั้นต้องบอกว่าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเพราะนับตั้งแต่การเลือกตั้งปีพ.ศ. 2529 เป็นต้นมาไม่ว่าพรรคชาติไทยจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคจากพลเอกชาติชายชุนวันมาเป็นพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงหรือพลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสารนะครับจนมาถึงยุคทองของคุณบรรหารศิลปอาชา จังหวัดสุพรรณบุรีก็แทบจะถูกปิดประตูตายสำหรับพรรคคู่แข่งกลายเป็นพื้นที่ผูกขาดที่พรรคชาติไทยสามารถกวาดสสยกจังหวัดมาได้แทบทุกสมัยครับ จนมีชื่อเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่าสุพรรณเนี่ยเป็นจังหวัดบรรหารบุรี เพราะในช่วงที่คุณบรรหารมีอำนาจนะครับพรรคชาติไทยก็เริ่มเน้นมามีบทบาทเป็นพรรคในพื้นที่สุพรรณและบริเวณใกล้เคียงในภาคกลางมากขึ้น จากเดิมที่ฐานหลักของพรรคนะครับเคยอยู่ที่โคราช ซึ่งในยุคคุณบรรหารก็ได้มีการสนับสนุนด้านงบประมาณและเงินทุนส่วนตัว ลงไปยังพื้นที่สุพรรณซึ่งถือเป็นพื้นที่บ้านเกิดเป็นจำนวนมากนะครับทั้งการสร้างถนนโรงเรียนสะพานและโครงสร้างพื้นฐานนะครับโดยหลายโครงการที่มีการผลักดันจนสำเร็จก็มักจะมีการใส่ชื่อลงท้ายว่าบรรหารแจ่มใส เช่นโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา หรือหอคอยบรรหารแจ่มใสอย่างที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แม้จะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับแต่กำแพงเมืองสุพรรณบุรีที่ว่าแข็งแกร่งก็เคยเกิดรอยร้าวมาแล้วเหมือนกัน ในการเลือกตั้งปี 2554 นะครับซึ่งตอนนั้นภาพใหญ่ระดับชาติเป็นการสู้กันระหว่างคุณยิ่งลักษณ์จากเพื่อไทยกับคุณอภิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่ที่สนามสุพรรณบุรีมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างผู้ท้าชิงจากเพื่อไทยกับเจ้าถิ่นชาติไทยพัฒนาที่นำทัพโดยคุณชุมพลศิลปอาชาน้องชายของคุณบรรหารนะครับโดยจุดยุทธศาสตร์ที่ดุเดือดที่สุดในครั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่เขต 5 นะครับซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอด่านช้างอำเภอเดิมบางนางบวชและอำเภอหนองหญ้าไซ เมื่อพรรคเพื่อไทยนะครับตัดสินใจส่งมวยใหม่อย่างคุณสหรัฐกุลศรีลงมาท้าชนกับเจ้าถิ่นเดิมที่ส่งคุณมุกดาเที่ยงธรรมมาป้องกันพื้นที่ครับโดยการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับดูเหมือนจะเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณสหรัฐต้องแบกรับนะครับความกดดันจากการถูกมองว่าไม่มีอำนาจไม่มีบารมีจะเอาอะไรไปสู้กับพรรคใหญ่อย่างชาติไทยพัฒนาจนในวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2554 นะครับประวัติศาสตร์การเมืองสุพรรณบุรีก็ต้องจารึกชื่อของเขาเมื่อคุณสารัตน์สามารถล้มยักษ์เจาะไข่แดงพื้นที่บรรหารบุรีได้สำเร็จนะครับด้วยคะแนน 46,940 อันดับ2เนี่ยนะฮะอยู่ที่ 36,351 จนกลายเป็นสสเขต 5 ที่สร้างรอยด่างพร้อยให้กับแชมป์เก่าอย่างจังครับ โดยหลังจากชัยชนะนะครับคุณสารัตน์ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าอย่างน่าสนใจนะครับว่าชัยชนะครั้งนี้มาจากกระแสพรรคที่แรงมากและตัวนโยบายล้วนๆนะครับโดยเขาย้ำว่าพูดได้เลยว่าที่ชนะเลือกตั้งครั้งนี้เป็นเพราะนโยบายพรรคที่ จะรับจำนำราคาข้าวตันละ 15,000 บาทอันนี้แหละครับชาวบ้านชอบ จากบทเรียนในอดีตนะครับที่คุณสารัตน์เคยเจาะไข่แดงได้เพราะว่ากระแสพรรคแล้วก็ตัวนโยบายนะครับมาสู่สถานการณ์ในปัจจุบันที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิมสำหรับคุณท็อปวราวุธและทีมงาน โจทย์ใหญ่ของคุณท็อปและทีมงานในปี 2569 จึงไม่ใช่เรื่องของการส่งผู้สมัครรักษาเก้าอี้สสเขต เพราะการตัดสินใจ ย้ายซบพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินในรอบนี้ถือเป็นการแก้เกมนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่เพราะภูมิใจไทยขึ้นชื่อว่าเป็นพรรคที่เน้นการดูแลท้องถิ่นและมีทรัพยากรหนุนหลังมหาศาลมาแก้โจทย์ยุคนี้ที่ต้องยอมรับว่าการทำการเมืองสมัยใหม่นะครับต้องใช้ทรัพยากรใช้เงินทุนมหาศาลด้วยนั่นเองนะครับ โดยข้อมูลการเลือกตั้งนะครับในปี 2566 เนี่ย เริ่มกันที่ระบบเขตนะครับที่ทีมงานของคุณท็อปนะครับที่ตอนนั้นยังเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับยังคงความแข็งแกร่งด้วยการกวาดคะแนนเสียงไปได้ถึง 227,983 คะแนน ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าแบรนด์ของชาติไทยและมรดกชื่อชั้นของคุณบรรหารยังขายได้แต่เมื่อหันไปดูคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับหรือคะแนนที่ประชาชนเลือกพรรคเนี่ยกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนครับเพราะว่าพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งได้ส่วนนี้เพียง 110,046 คะแนนเท่านั้นนะครับซึ่งหายไปกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับคะแนนเขตสวนทางกับพรรคก้าวไกลเดิมนะครับที่แม้จะไม่ได้ชนะเขตเลยแต่กลับกวาดคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ไปครองเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดสุพรรณสูงถึง 182,211 คะแนนทิ้งห่างเจ้าถิ่นแบบไม่เห็นฝุ่นนะครับสิ่งที่น่ากังวลและเป็นโจทย์ที่แก้ไม่ตกคือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับเพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่สุพรรณบุรีเท่านั้นแต่ภาพรวมทั้งประเทศสำหรับพรรคชาติไทยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับก็ไม่ได้ดีนะครับได้ไปเพียง 192,497 คะแนนได้สสบัญชีรายชื่อไปแค่1คนก็คือตัวคุณท็อปคนเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งเบื้องหลังของการย้ายพรรคในครั้งนี้จากชาติไทยพัฒนามาสู่ภูมิใจไทยคุณกัญจนาศิลปอาชานะครับพี่สาวของคุณท็อปก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับโดยเธอได้ออกมาร่ายยาวถึงเหตุผลความจำเป็น 10 ข้อด้วยกันซึ่งมีประเด็นสำคัญที่สะท้อนมุมทางการเมืองว่าอย่างน่าสนใจโดยเฉพาะในข้อ3เนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาแม้จะได้สสเขตทั้ง5เขตแต่แม้แต่ช่วงที่พ่อบรรหารยังอยู่คะแนนพรรคเราก็ไม่ได้อันดับหนึ่ง ทั้งที่พ่อและพรรคนะครับทำงานเพื่อคนสุพรรณมาเกือบทั้งชีวิตของพ่อ ยิ่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุดคะแนนชาติไทยพัฒนาได้เป็นอันดับที่3ด้วยซ้ำแพ้คะแนนพรรคที่ไม่เคยทำอะไรให้กับจังหวัดสุพรรณเลยนะครับ ส่วนความจำเป็นที่ต้องไปต่อนะครับในบ้านหลังใหม่เนี่ยคุณกัญจนาก็ได้ยกเหตุผลในข้อ 7 บอกว่าเหมือนชีวิตของคุณพ่อบรรหารแม้พ่อรักสุพรรณแค่ไหนพ่อก็ยังต้องจากสุพรรณมาเพื่อ มาทำมาหากินที่กรุงเทพจนมีฐานะมั่นคงและจึงกลับไปพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนถ้าใช้ความคิดว่าเพราะรักสุพรรณต้องอยู่แต่สุพรรณตลอดพ่อคงไม่มีโอกาสเติบโตจนได้ทำงานใหญ่ให้บ้านเกิดและประเทศชาติได้นะครับ โดยในส่วนชะตากรรมของพรรคชาติไทยพัฒนานั้นคุณกัญจนายืนยันนะครับว่าจะเข้ามารับรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อคงสถานะของพรรคไว้แต่จะยุติกิจกรรมทางการเมืองลงพร้อมกับทิ้งท้ายยืนยันจุดยืนของพี่น้องศิลปอาชาว่าไม่อยากได้ยินใครมาพูดอีกว่ารุ่นลูกทิ้งพรรคที่พ่อสร้างมา ถ้าท็อปยุติบทบาททางการเมืองนั่นสิถึงจะเป็นการทิ้งงานที่พ่อทำมาไม่สานต่อ สุพรรณบุรีในวันนี้นะครับจึงน่าสนใจว่ากำลังเดินออกจากสถานะพื้นที่ผูกขาดของพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าสู่สนามแข่งขันที่เปิดกว้างมากขึ้นหรือไม่แม้ชื่อศิลปอาชาจะยังทรงพลังและอาจเพียงพอสำหรับการรักษาเก้าอี้สสเขตแต่การเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงินก็อาจไม่ได้การันตีว่าศรัทธาทางการเมืองของประชาชนจะย้ายตามไปทั้งหมดการเลือกตั้งปี 69 จึงไม่ใช่ศึกวัดบารมีบ้านใหญ่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับหากแต่เป็นการทดสอบว่าแบรนด์ตระกูลศิลปอาชาจะยังนำหน้ากระแสพรรคโดยเฉพาะในสุพรรณบุรีได้หรือไม่ครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ